ดูที่ว่าชุดสอแสงทอง รวมโดยใช้การทีมงานนางนวลทีมงานสายของพี่ไม้โอ้โหมากมายครับในนามของสิงห์ปทุมวันนี้
ออก มาแล้วจ้า
เอาละโว้ยมาแล้วจ้าถ้าผายแบบนี้พี่น้องทางบ้านว่ายังไงน้ำกระจุยกระจายบอกว่าสองฝากฝั่งของตะขาบกระเด็นเข้าตาหมดแล้วด้วยประเทศ30ฝีพายล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงสิงห์ปทุมจากปทุมธานีทนายโชคชัยอ่างแก้วว่าไงไหวไม่ไหวเมื่อเจอตัวนี้สุวรรณเลขาเรือนแพเมืองฟ้าไม่ธรรมดาล่องน้ำเงินผายแรงแสงกระชากไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นใคร
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอาจต่างคนต่างฟัดกระจุยกระจายกระเจียวกระเจ้ากระเจิดกระเจิงดีไปเลยเรือปทุมว่าอยู่ฝั่งอันนี้แล้วน้ำสีแดงจะจับได้ไม่ทนายโชคชัยอ่างแก้วสีพายชะกาจกันพายเลยนะเลยนะลอยตาส่วนเลขาเรือแผนเมืองฟ้าบอกกัดไม่ประทะรับเรื่องรู้แล้วจ้าสู้แล้วจ้า
มองโดยสายตาไหนขณะนี้เมื่อสิงห์ปทุมของท่านทนายโชคชัยอ่านแก้มบอกว่าเริ่มกระโดดก่อนขอหอมแก้มสู้ได้หรือไม่ได้เมื่อสุวรรณนาเลขาบอกว่า และแล้วมองด้วยสายตาในขณะนี้เมื่อไฟตันน้ำมันช็อต สิงห์ปทุมก็เลยปล่อยให้สุวรรณเลขาค่อยๆ ปล่อยเรือไหลเข้า
เส้นชัย
ครับผลการตัดสินคณะกรรมการไม่รอช้าครับยกธงน้ำเงินให้สุวรรณเลขาเรือนแพเมืองฟ้าเป็นเรือชนะครับ สุวรรณเลขาเรือนแพเมืองฟ้าล่องน้ำเงินเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับปรบมือเรือทั้งคู่ครับไม่ไหวครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอ้ยล่อมา250แล้ว
นะครับ โอ้ไม่ไหวครับบี้มาเต็มที่
โอ้โห ลองดูมั่งน้ำนิ่งๆ300แต่สู้มาสุดใจแล้ว สู้จนเฮือกสุดท้ายแล้วสุดยอดก็เก็บคะแนนอยู่ยังมีผลยังมีโอกาสอยู่เพราะว่าเป็นเรือเที่ยวแรกคู่ต่อไป